ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดู must have item ตัวเด็ดจาก LANEIGE นะคะ ซึ่งก็คือน้อง Water Bank นะคะ มีทั้งตัวที่เป็น Hydro Essence แล้วก็ Hydro Cream นะคะ ครั้งนี้เนี่ยจริงๆถือว่าเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะ ที่เราพามาเจาะลึกตัว must have item ของ LANEIGE อย่างเป็นทางการกันเลยทีเดียว พูดเลยว่าถ้าเราพูดถึงพวกสกินแคร์สักตัวหนึ่งที่มันขึ้นชื่อเรื่องความชุ่มชื้น อิ่มน้ำฉ่ำน้ำ แน่นอนเลยว่าตระกูล Water Bank ของ LANEIGE จะต้องขึ้นมาอยู่ในแบบอันดับต้นๆเลยจริงๆอะพูดตรงๆคือนางขายดียืนหนึ่งมานาน และกลายเป็นไอเทมสิ่งสำคัญประจำบ้านไปแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ตามสไตล์ของเราค่ะ ไม่พามาดูเปล่าๆ เพราะว่านางมีโปรแซบติดสอยห้อยตามมาด้วย ซึ่งโปรแซบของเขานะ อันนี้บอกแบบกรุบๆไว้ก่อนว่าโปรของเขานะคะ คือมีส่วนลดแน่นอน เพราะว่าเป็นโปรโมชั่น สอง ยังจะมีของแถมแถมกันแบบจุกๆมาอีกด้วยนะคะสำหรับตัวที่เป็น Water Bank นอกเหนือจากนั้นนะคะ มีไอเทม clearance sale นะคะ อยู่ในที่เดียวกันด้วยนะคะ จะเป็นยังไงเกิดขึ้นที่ไหนอะไรไงอ่ะเดี๋ยวดูด้วยกันเลยกัน โปรมีทั้งหมด สาม วันนะคะ เริ่มต้นก็คือวันนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ก็เริ่มต้นหลักร้อยไอเทมนะคะ หลังจากที่เราไปส่องมาดูแล้วนะทุกคน เริ่มต้นร้อยเดียวก็มี อ้ายพังพังพัง พังนี่หมายถึงว่าแบบว่าคือดิฉันจะตำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราก็จะพามาดูน้องสองคนนี้เลยค่ะ ก็ตัวนี้นะคะที่อยู่ในมือตัวที่เป็นขวดยาวๆตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัว LANEIGE นะคะ Water Bank Hydro Essence จะเป็นตัว Essence ก็คือจะเป็นตัวขวดยาว และตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว Water Bank ที่เป็น Hydro Cream อี เอ็กซ์ นะคะ ก็จะเป็นกระปุกครีมนะคะ น้องเขาก็จะหน้าตาสั้น ทุกคนก็เห็นปุ๊บก็น่าจะแบบสงสัยแล้วแหละ เฮ้ยทำไมนางมาในแบบ packaging แบบว่าแปลกไปดูเปลี่ยนเปลี่ยนไปหรือเปล่า ก็จริงๆแล้วนะคะ ข้างในทุกอย่างยังเหมือนเดิม เพิ่มเติมนะคะ เขาเป็นแพ็กเกจแบบ limited edition เพราะว่าตอนนี้ทาง LANEIGE อะค่ะ เขามีแคมเปญที่ชื่อว่า Thirst for Life Thirst for Life ก็คือการที่เราอยากตื่นกระหายอยากวิ่งออกไปใช้ชีวิต อะไรอย่างงี้นะคะ กลายเป็นหน้าที่ของเราที่เราวิ่งออกไปโดยที่ไม่ต้องมีอะไรกั้นแล้ว นี่เป็นไงสวยไหมเขาก็เลยแบบว่าทำขึ้นมาให้มันดูแบบดูฉ่ำดูสดใสดู fresh อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เป็น packaging นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าช่วงนี้ใครก็ตามที่เป็นสาวกตัว Water Bank อยู่แล้ว แล้วเราซื้อไม่ว่าจะเป็น Hydro Essence หรือ Hydro Cream ในช่วงนี้นะคะเราจะไปพร้อม packaging แบบนี้เลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหม แบบนี้เลยนะคะ Thirst for Life วันนี้คุณ Thirst for Life หรือยัง อะไรประมาณนั้นนะคะ อ่ะ ว่าแล้วไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูกันเลย เปิดมาเขาก็จะเป็นแบบนี้นี่ <gasps> เห็นไหม ก็คือเปิดเข้ามาข้างในนะคะ ก็คือจะเป็นตัว Water Bank Hydro Essence นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นขนาดจริงเลยนะคะ ในขนาด เจ็ดสิบมิลลิลิตร เห็นไหมคะ ทุกอย่างเหมือนเดิม เพิ่มเติมคืออะไร เพิ่มเติมคือน้องมีมงจ้า นี่ มีแอบแบบว่ามีเป็นข้างบนนะคะ เป็นสาย เป็น เป็นสร้อยที่ห้อยคอน้องลงมานะคะ ตัวนี้เรียกว่าเป็นเอ่อ Luminous Crystal Ball นะคะ มีบอลหรือเปล่า <laughs> Luminous Crystal นะคะ ก็คือจะเป็นตัวคริสตัลนะคะ ก็เอามาให้เก๋ๆอะไรอย่างงี้นะ เพราะว่าแบบด้วยความที่เป็น Water Bank จริงๆ เราเอาไปใส่เป็นแบบอีนี้ได้เนาะ ใส่เป็นแหวนก็ได้ หรือใส่เป็นแบบข้อมืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า นะคะ น่ารักมาก ก็เป็นขนาด เจ็ดสิบมิลลิลิตร ขนาดขายปกติเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็เนี่ยเลยค่ะ เขาก็คือจะมาแบบอยู่ในกล่องนี้นะคะ ที่เป็นกล่อง Limited กล่องพิเศษที่เป็นของแคมเปญ Thirst for Life นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ เขาเป็นตัวเอ่อเขาชื่อว่าเป็น Hydro Essence นะคะ คือจริงๆแล้วนางเป็น Essence ที่เป็นแบบสูตรน้ำนะคะ แต่มีความเข้มข้นจริงๆแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น Moisture Essence เลย เดี๋ยวเราจะลองเนื้อให้ดูนะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเปิดฝา เปิดฝาปุ๊บนะคะ อ่ะเราแบบอัญเชิญมงออกก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะไม่งั้นน้องจะกุ๊กกิ๊กไปไง แต่น่ารักมาก ใช้สะกดจิตได้เลยว่า น่ารักนะคะ นั่นแหละ แล้วคือเขาเป็นแบบว่า essence สูตรน้ำนะคะ แล้วก็สัมผัส คือใครที่เคยใช้เนี่ยคือจะรู้เลยว่าแบบนางมีความแบบเบาสบายผิว เพราะว่าในเขาเรียกอะไรอะ แบบฉบับแบบของสกินแคร์สายเกาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคือเขาจะเน้นความชุ่มชื้นอยู่แล้ว จะเน้นผิวฉ่ำผิวผิวอิ่มน้ำมากๆอยู่แล้วนะคะ แต่อย่างอย่างที่จี้บอกไปว่าสกินแคร์สายเกาเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยทุกแบรนด์ส่วนใหญ่เขาจะเน้นเรื่องความผิวอิ่มน้ำฉ่ำฟู แล้วก็ texture ที่บางเบา แต่สิ่งที่ Laneige เขาไม่เหมือนคนอื่น แบบโดดเด่นอะใช้คำว่าโดดเด่นดีกว่า ก็นั่นก็คือความเข้มข้น อิ่มน้ำจริง ซึมซาบไวจริงนะคะ แต่นางมีความเข้มข้น และความชุ่มชื้นเนี่ยคือยังหลงเหลืออยู่บนบนผิวแบบรู้สึกได้จริงอะเดี๋ยวเรามาลองดู แบบนี้เลยนะคะ นี่ เห็นไหมอะ
เดี๋ยวจะซูมเข้าไปนะคะ
มาเดี๋ยวซูมเข้ามาได้เลยค่ะ นี่นะคะ ใหม่จริงๆเนี่ยแบบกด เพราะว่าปกติสกินแคร์นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบสูตรปั๊มจะต้องแบบปั๊มแบบปั๊มลมออกมาก่อน นี่มาละมาละมาละ เปิด อ่ะ อันนี้อาจจะแบบบีบออกมาเยอะนะ กลัวไม่เห็นเนื้อ เห็นไหมคะ
เห็นในกระจกไหมพี่
ค่ะ เนื้อของเขานะคะ ก็คือจะมีความแบบว่า
อืมไหลแล้วค่ะ
เนี่ย มีความแบบว่าค่อนข้างแบบเหลวนิดนึงนะคะ แต่เหลวในที่นี้คือแบบมีความเข้มข้นอยู่ อันนี้คือจีจี้ตั้งใจบีบเยอะนะ แล้วมือนี่คือตอนนี้แห้งมาก ตอนนี้คือมือกับหน้านี่ไม่รู้อะไรแห้งกว่ากันแล้วอะพูดเลยคือแห้งพอๆกัน
อุ้ยโทษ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 
ใหญ่ใช่ไหม
ไม่ใช่
รู้นะ <laughs> นี่
ก็จะซูมเอา
นี่นี่นี่แต่ให้ดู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  พอลูบปุ๊บนะเห็นปะเขาจะมีความแตกตัวเป็นน้ำเพราะเขาเป็น base เป็นแบบสกินแคร์สูตรน้ำนะคะเขาเป็น essence สูตรน้ำเนี่ยเห็นปะ จะมีความแตกตัวเป็นน้ำแล้วก็ซึมซาบไวเนี่ยเราเมาเมาไปสักพักนะน้องเขาก็จะค่อยๆซึม ค่อยๆซึมแต่ความซึมที่เกิดขึ้นแล้วคือแบบ texture ของความเป็น essence ของเขาอะไม่เหนอะเลยนึกออกปะคือแบบมีความเข้มข้นมีความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็เบาผิวมากเหมือนเราลูบแบบน้ำปกติอะไรเงี้ยแต่นางไม่มีความเหนอะเลยเนี่ยไม่เหนียวเลยแม้กระทั่งนิดเดียวอะคือแบบ เอาอะไรแปะให้ดูได้ก็น่าจะแปะให้ดู <laughs> อะไรอย่างงี้นะเนี่ยค่ะระหว่างที่คุยเพราะฉะนั้นอะตอนเนี้ย นางซึมแล้วนะแล้วก็คือบอกว่าในส่วนของความที่มันเป็นตัวน้ำๆอะไรเงี้ยค่ะคือได้ซึมเข้าผิวไปแล้วคือจริงๆแล้วพวกสกินแคร์ที่ซึมซาบเร็วอะจีจี้จะบอกเสมอเลยอะว่าแบบว่าจากประสบการณ์อะเท่าที่เคยเจออะมันจะมีทั้งที่ซึมเร็วเพราะว่ามันระเหยแล้วก็จากนั้นอะผิวมันจะรู้สึกเย็นเฉพาะตอนที่ทาแล้วหลังจากนั้นก็รู้สึกแบบหน้าตึงๆนั่นมันคือระเหยแล้วมันแห้งไปแต่ว่าเหมือนอย่างตัวเนี้ยค่ะของตัว Water Bank เนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วนะแหล่งกับกักเก็บน้ำมา Water Bank นั่นแหละคือตัวนี้นะคะ ในส่วนของของเหลวที่หายไปนั่นคือนางซึมเข้าผิวไปนะคะแล้วไม่มีความแห้งตึงเลยคือยังมีความชุ่มฉ่ำแล้วแบบเย็นไปถึงข้างในผิวคือจริงๆแล้วเนี่ยคือใครอย่างที่บอกอะว่าแบบตัวเนี้ยคือเป็นแบบ เป็นไอเทมสามัญประจำบ้านจริงๆในตระกูล Water Bank นะไม่ว่าจะเป็น Essence เป็นครีมหรือตัวที่มันเป็น Sleeping Mask หรืออะไรอย่างนี้นะคะนั่นแหละอ่ะเนี่ยเสร็จแล้วคือสามารถแบบว่าเติมความชุ่มชื้นให้ผิวเนี่ยเขาเรียกว่าได้แบบเรียกว่าแบบได้โดยเฉียบพลันมากๆเลยอะคือแบบรู้สึกผิวไปพังอะไรมารู้สึกหน้ารู้สึกแห้งไม่ต้องห่วงเราเป็นแบบผู้หญิงอยู่ในเขตร้อนชื้นแบบนี้นะคะยังไงผิวผิวแห้งอะหรือผิวไม่สมดุลอะมันมาพร้อมกันอยู่แล้วแบบส่วนใหญ่หลายคนจะเจอแบบปัญหาคล้ายๆแบบนี้เพราะว่ามันมันจะมีสองแบบหนักๆเลยอะคนนึงผิวมันไปเลยอีกคนนึงผิวแห้งไปเลยซึ่งอันนั้นนะเกิดจากการขาดความชุ่มชื้นทั้งคู่นะถ้าจะว่าไปอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวตระกูล Water Bank เนี่ยก็คืออย่างที่บอกตอบโจทย์ตัวเนี้ยค่อนข้างได้ดีมากแล้วนางก็มีค่อนข้างมีความอ่อนโยนนะเท่าที่เห็นมาทุกคนก็เหมือนจะใช้ได้หมดเลยนะไม่ไม่ได้เคยได้ยินว่าแบบเฮ้ยใช้แล้วแบบระคายเคืองหรืออะไรอ่ะเออแบบนั่นแหละแซ่บมากนะคะเพราะฉะนั้นโอเคตัวนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Essence นะงั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวครีมกันอีกตัวหนึ่งเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆเราต้องดันไปให้สุดทางนะคะเพราะว่าปกติแล้วคือตัว Essence เนี่ยเราก็คือจะใช้ก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็จะตามด้วย Moisture Cream หรือจริงๆแล้วอย่างที่เมื่อกี้จีจี้บอกไปว่าพอตัว Water Bank เขากลายเป็นแบบไอเทมสามัญประจำบ้านแล้วอะจริงๆแล้วหลายท่านเหมือนกันเอามาใช้แบบ combine กับสกินแคร์อื่นๆที่ตัวเองชอบอยู่แล้วที่มีอาจจะเป็นของ Laneige เองสูตรอื่นหรือว่าอาจจะเป็น ของแบรนด์ไหนที่ตัวเองชื่นชอบอะไรเงี้ย แต่ว่าก็คือยังถ้าเกิดว่าต้องการเติมความชุ่มชื้น คือแบบตัว laneige Water Bank ตัวเนี้ยเขาก็ยังแบบว่าก็ยังต้องมีติดบ้านติดโต๊ะเครื่องแป้งกันอยู่อะไรประมาณนั้นประมาณนั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวที่ สอง เลยแล้วกัน ก็คือตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวครีม คือเห็นรูปพรรณสันฐานนี้ก็น่าจะแบบว่ารู้แหละว่านางเขาเป็นแบบว่า เป็นตัวกระปุกครีมนะคะ เปิดมาปุ๊บ นี่ก็หน้าตาก็เหมือนเดิมเลย เพิ่มเติมคือ packaging นะคะที่เป็น limited นะคะ แต่ตัวนี้นะคะไม่มีมง แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าน้องเขาก็มาใน packaging ใหม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว laneige Water Bank ที่เป็น Hydro Cream นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็น Moisture Cream ตัวแรกจะเป็น Moisture Essence ใช่ไหมคะ ที่เป็นสูตรน้ำตัวนี้เป็น เป็น Moisture Cream แต่เป็นสูตรน้ำและเป็นเนื้อเจล เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราแบบ เวลาที่เราทาลงไปบนผิวหรืออะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะให้เอฟเฟกต์และสัมผัสเนี่ยใกล้เคียงกันก็คือว่าเน้นเรื่องความฉ่ำน้ำ เน้นเรื่องความเติมความชุ่มชื้น แล้วก็ แล้วก็การซึมซาบไวและแล้วก็ตัวนี้นะคะเขามีคุณสมบัติพิเศษอีกก็คือ จะเป็นตัวดูแลความสมดุลของความชุ่มชื้นบนผิว ตัวนี้คือเราชอบเราชอบคำนี้มาก เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ไงว่าตอนนี้โอเคหน้าเราแห้งแต่เราต้องเราเราต้องการความชุ่มชื้นแค่ไหนในการที่เราจะเติมลงไปเองนึกออกปะหรือว่าแบบเฮ้ยหรือตอนนี้หน้าเราแห้งแค่นิดเดียว ตอนนี้หน้าเราแห้งเยอะเราต้องโบกเยอะช่วงนี้อะไรช่วงนี้แบบว่ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยหน้ามันไม่ต้องโบกหรืออะไรอย่างงี้ ตัวนี้เขาจะดูแลความสมดุลนะคะ ปรับให้ผิวเราเนี่ยมันอุ้มน้ำแบบ ตามธรรมชาติสมดุลอยู่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญก็คือลงไปปุ๊บนางจะล็อกความชุ่มชื้นไว้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเอาอยู่แน่นอน เอาเป็นว่าคือจีจี้แบบ เหมือนคล้ายๆว่าแบบเหมือนตอนนั้นแบบเห็น Facebook คนเมาท์มอยกันอะไรเงี้ย เฮ้ยที่แบบที่ฝากซื้อ Laneige อะไรเงี้ย ตอนนั้นแบบได้หรือยัง เพื่อนบอกเฮ้ยยังไม่ว่างเลยอะไรเงี้ย นางมีการเมนข้างใต้บอกว่า โอ๊ยยอมหน้าแห้งสักสามสี่วันก็ได้ คือนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าแบบ สามัญประจำบ้านไง <laughs> คือนึกออกปะคือแบบรู้เลยว่าแบบว่าทันทีที่มีตัวน้อง Water Bank เกิดขึ้นก็คือแบบว่าความหน้าแห้งจะหายไปอะไรอย่างงี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวเนื้อเขานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อย่างที่บอกอ้อแล้วก็ตัวนี้นางมาพร้อม spatula นะคะ ด้วยความแบบเนาะชอบมากตัว spatula นะคะ มาเป็นแบบว่าที่ตัวตักครีมแบบนี้ ก็คือว่าด้วยความ new normal ด้วยอะไรด้วยบางทีเราอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย ถ้าเกิดครีมเป็นกระปุกเงี้ย จริงๆก็แนะนำให้ใช้ spatula นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเขามีมาให้ เพื่อความ hygiene อันนี้ใหม่มาก เดี๋ยวต้องแกะให้ดูนี่ นะคะ นี่ค่ะ เนื้อนางเป็นแบบนี้ ให้ดู เห็นปะ เนื้อมีความเข้มข้นนะ แต่ก็คือจะมีความเจลแบบว่านั้น กลัว กลัวไหล กลัวไหล ไม่ใช่ Audio Blizzard นะจ๊ะ นี่ อ่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวจะตักครีมให้ดู นี่ แบบนี้ อันนี้คือตัวเนื้อครีมของเขานะคะ แล้วเราก็จะปาดลงไปบนผิว เอาอีกข้างหนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่าข้างนี้เราลงตัวแบบ essence ไปแล้วนะคะ เนี่ยตอนนี้พอจับปุ๊บนะ ผิวแบบนุ่มแล้วก็ตึง แล้วรู้สึกว่าแบบเด้งอะอะ ความเด้งหรืออะไรใดก็แล้วแต่นะคะ เกิดขึ้นจากความชุ่มชื้นนะคะ ที่เขาเติมให้ นี่ ชื่อ Laneige ก็บอกอยู่แล้วนะคะ แบบว่าแปลว่าหิมะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือตัวครีมนะคะ ที่เป็นสูตรน้ำ ตักมาเยอะมากกลัวไม่เห็นเนื้อนี่ค่ะ เขาก็จะมีความแบบว่า จะมีความแบบเข้มข้นอยู่ในเนื้อเนาะความ rich เกิดขึ้น นี่นะคะ อันนี้เป็นสกินแคร์สูตรน้ำเหมือนกัน พอเราลูบไปเรื่อยๆนะคะ จากความเข้มข้นค่ะว่าค่ะเขาก็คือจะค่อยๆแบบว่าแตกตัวเป็นน้ำขึ้นมา แล้วก็สักพักหนึ่งเนี่ย เห็นไหมเริ่มจะแบบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> ปาดเยอะนะคะ สักพักหนึ่งก็คือจะเริ่มเริ่มที่จะแบบว่าซึมเข้าผิวแล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็ เสริมความชุ่มชื้นล็อกเข้าไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใดๆก็แล้วแต่ที่เราเน้นย้ำเรื่องความชุ่มชื้น ความอิ่มน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือ ทาง Laneige นะคะเขาเน้นเรื่องความความชุ่มชื้น ผิวชุ่มชื้น ผิวอิ่มน้ำเนี่ยมาแต่ไหนแต่ไรแล้วมานานมากมาตั้งแต่ตอนแบบ ถือกำเนิดแรกๆเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็ยังยืนยังยึดตรงนี้อยู่เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า เรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ มันเป็นสาเหตุหลักเลยแหละ ที่ทำให้ผิวเราอะ สุขภาพดีหรือว่ามีปัญหาต่างๆ หรือถ้าหรือถ้าจะพูดให้มันแบบฟังง่ายๆ ก็คือว่าแบบพวกแบบปัญหาผิวต่างๆที่เกิดขึ้นอะส่วนใหญ่เกิดจากการที่เราขาดความชุ่มชื้นเว้ยนึกออกปะสังเกตง่ายๆเลย เอาแบบว่าแค่แบบ ช่วงไหนที่แบบผิวแบบเราเริ่มมีริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือขาดอะไรขาดความชุ่มชื้น ช่วงไหนที่ผิวเราเริ่มแบบจับแล้ว texture มันจะรู้สึกสากๆหรือเริ่มมีความระคายเคือง ก็ขาดความชุ่มชื้น นั่นก็คือขาดความชุ่มชื้น หรือช่วงไหนที่เราแบบว่าเฮ้ยผิวแห้งซะจน crack สักพักหนึ่งเริ่มไม่สมดุล สักพักหนึ่งเลยเริ่มมีสิวขึ้นปัญหาสิว ก็มีปัจจัยเกิดจากเรื่องของความชุ่มชื้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ใดๆในโลกนี้ก็แล้วแต่นะคะ ที่ทาง Laneige เขาเชื่อไว้อะที่เขาเชื่อว่านะคะ คือปัญหาผิวทุกอันอะมีจุดเริ่มต้นมาจากการขาดความชุ่มชื้น เพราะฉะนั้นถ้าเราจะแก้เราต้องแก้ให้ตรงจุดเนาะอะไรประมาณนั้นนะคะ นี่เลย แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเมาส์มอยให้ฟังเพิ่มเติมอีกนิดนึง คือแบบว่าจริงๆแล้วคือแบบที่ผ่านมาคือช่วงที่แบบล็อกดาวน์อ่ะ คืออ่ะทุกคนก็คือแบบอยู่ที่บ้านกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วคือแบบว่า แบบเราอยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลา แล้วทีนี้เนี่ยคือแบบมันอยู่ในสถานที่เดิมๆแบบแบบว่าแบบสิ่งแวดล้อมเดิมๆบรรยากาศแบบเดิมๆแล้วโดยเฉพาะห้องแอร์เนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เราแบบว่า มันจะยิ่งทำให้เราแบบว่าผิวแห้งเนาะมันจะดึงความชุ่มชื้นออกจากผิวมากๆ ตอนนั้นนะคือช่วงล็อกดาวน์ผิวจีเสียเยอะมากอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้คือพูดด้วยความสัตย์จริงเลยนะ โดยที่แบบว่าไม่ได้แบบเฮ้ยวันนี้เรามาไลฟ์ Laneige ให้ฟังหรืออะไรเงี้ยแล้วแล้วเราก็ถึงจะต้องแบบเอาเรื่องนี้มาพูดหรืออะไรเงี้ยเปล่าเลย อันนี้คือเล่าให้ตามความสัตย์จริงเลยอะคือแบบ จริงๆก็คือแบบหยิบสกินแคร์หลาย ๆ ตัวมาว่าเฮ้ยตัวไหนวะที่มันจะกู้ผิวเราได้ เพราะว่าตอนนั้นคือรู้สึกว่าแบบหน้า texture ผิวอะมันมันเริ่มมันเริ่มไปแล้วมันมันมันสากมาก แล้วก็แบบสิวขึ้นเยอะมากนะคะ แล้วก็หน้าแห้งจริง ๆ ทาแบบ จับดูคือแห้งผาก ก็ไปหยิบหลาย ๆ แบรนด์มาลองนะคะ และผลลัพธ์ที่ได้นะคะ มีอยู่ สอง แบรนด์ที่เอาอยู่จริง ๆ นะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Laneige ตัว Water Bank เนี่ยแหละ ใช้ปุ๊บนะ คือแบบ กู้ผิววับกลายเป็นแบบว่าก็คือกลายเป็นแบบดีขึ้นมาแบบทันทีเลยนะคะ คือด้วยสัมผัสแต่เรารู้สึกว่าดีขึ้นมาทันที แล้วพอเราเริ่มใช้สักประมาณแบบต่อเนื่องสักสองสามวันอะไรเงี้ย คือแบบ ผิวกลับมาดีเร็วมาก เนี่ยแหละ คือตัวอย่างของความชุ่มชื้นน่ะนึกออกปะที่เป็นต้นกำเนิดของการที่แบบทำให้ผิวมันสุขภาพดีหรือไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับเรื่องความชุ่มชื้นเลย แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยคือสาวๆ คนไหนที่แบบใช้อยู่แล้วหรืออะไรเงี้ยมาแชร์มาเมาส์มอยให้ฟังกันได้นะคะในประสบการณ์เพราะจีจี้เชื่อว่าทุกคนต้องเคย ผิวหน้าทุกคนต้องเคยผ่านน้อง Water Bank มาแล้วกันอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นเนาะโอเคค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะ เช่นเคยตามธรรมเนียมของเรานะคะ ก็คือเราพามาเปิดดูตัว เราพามาเปิดดูตัว must have item แล้วนะคะ ก็แน่นอนนางมาพร้อมอะไรพี่ออย พร้อมโปรโมชั่น นะคะ โปรโมชั่นแซบของเราในวันนี้นะคะ ก็คือของเรา <laughs> มีความแบบว่าขายของ <laughs> ขายของสุดฤทธิ์มากเลยอะคืออารมณ์แบบว่าอยากรอ part นี้มาแล้วนะคะ ก็คือ โปรโมชั่นวันนี้นะคะของทาง Laneige ที่เขาจัดขึ้นนะคะ เป็นพิเศษเลยเนี่ยหนึ่งเลยเขาจัดขึ้นบนช่องทาง Line Official นะคะ ก็คือเป็น Laneige Chat and Shop นะคะ ก็คือเราก็คือ add ไลน์เข้าไปเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังว่าทำยังไง ซึ่งโปรโมชั่นของเขานะคะ คือง่ายมากช็อป ไอเทมที่เป็นตระกูล Water Bank นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Hydro Essence หรือว่าเป็น Hydro Cream นะคะ Hydro Essence เนี่ยตัวเนี้ยขนาดจริงของเขาเนี่ยคือขนาด เจ็ดสิบมิลลิลิตร แต่ถ้าเป็น Hydro Cream ตัวนี้เนี่ยคือจะอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ เขาจะลด สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเหลือ
หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้าบาท
เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาทนะคะ ไม่พออย่างที่บอกด้วยความที่นางเกิดมาแบบว่าคือตัวนี้นะคะ คือแบบเป็นตัวแบบเป็นตัว packaging ใหม่เป็นตัว limited อะไรอย่างงี้นะคะ นางลดอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆหรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ใช่ไหมไม่พอค่ะ นางแถมแล้วกัน นางเลือกแถมแล้วกัน แถมแบบจุกมากจ้ะ Water Sleeping Mask นะคะ ในขนาด สิบห้ามิลลิลิตร คือซื้อแค่ขวดเดียว แถมไปเลยค่ะ จุกๆ สี่กระปุกไปเลยพี่ ตัวนี้นะคะ คืออย่างที่บอกอะว่าแบบ อันเนี้ยจริงๆจริงโอ้ยเกือบหล่น จริง ๆ แล้วนะคะ คือตัวที่เป็นสามัญประจำบ้านอะจริง ๆ แล้วอะไอตัว Water Sleeping Mask เนี่ย อันเนี้ยก็คือพูดเลยว่าแบบ เรียกได้ว่าคือไม่ว่าผิวจะเป็นอะไรมา หรือไปโดนอะไร หรือไปโดนความร้อนไปโดนอะไรมา ต้องการจะปลอบประโลมนะ นึกถึง Water Sleeping Mask กันก่อนแบบหลายคนนึกถึง Water Sleeping Mask กันก่อนเลย ซึ่งตรงนี้นะคะ คือซื้อขวดเดียวแถมตัวเนี้ยไปเลย สี่ ขวด สี่ กระปุก ซึ่ง กระปุกหนึ่งเนี่ยมัน สิบห้ามิลลิลิตร ถูกไหมสองกระปุกก็คือ สามสิบ สาม กระปุกก็คือ สี่สิบห้า สี่ กระปุกทั้งหมดนะคะ เท่ากับว่าเราได้ หกสิบมิลลิลิตร เท่ากับ Water Sleeping Mask แบบขนาดจริงแล้วอะจริง ๆ แล้ว Water Sleeping Mask ขนาดจริงมันประมาณ เจ็ดสิบมิลลิลิตร คือแบบอีก สิบมิลลิลิตร ก็คือเท่ากับว่าได้ไซส์จริงแล้ว แต่อันเนี้ยคือมันแยกออกมาปลีกเป็นแบบอันเล็ก ๆ สามารถแบ่งใช้แบบไปต่างจังหวัดไปเที่ยวหรือว่าเอาไปแจกจ่ายให้คนอื่นต่อได้เป็นของคงของขวัญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบว่า แถมแบบจุกมากจุกจริง ๆนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคือถ้าเกิดว่าเราซื้อตัวที่เป็น Hydro Essence นะคะ นี่ขวดเดียวเราก็จะได้ตัวนี้ หรือว่าเราจะซื้อ เป็น Hydro Cream ตัวนี้นะคะ ก็ได้เหมือนกัน ซึ่งตัวนี้ Hydro Cream จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเหลือ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบค่ะ
เหลือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะแล้วตัวเนี้ยยิ่งคุ้มเพราะอะไรรู้ป่ะ ซื้อตัวเนี้ยมัน ห้าสิบมิลลิลิตร ใช่ไหมคะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์มันก็คือจะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แล้วแถมไปอีก หกสิบมิลลิลิตร คือซื้อ ห้าสิบมิลลิลิตร แถม หกสิบมิลลิลิตร ไปเลยจ้า คือแบบว่าให้เยอะจริงๆ ทำถึงมากนะคะ บ้านนี้คือพูดเลยนะ แล้วก็ แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกว่าพอเขาจัดโปรโมชั่นทั้งทีนะคะ คือแบบไม่ได้มีแค่นี้ไง คือแบบว่าโอเคสำหรับตัวที่เป็น must have item นะคะ เพราะเพราะแน่นอนเวลาเราพูดถึง laneige ทุกคนจะต้องนึกถึงน้อง Water Bank อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออันนี้ที่เล่าไปก็คือจะเป็นโปรโมชั่นของตัว Water Bank ถูกไหมก็คือจะแบบว่า Hydro Essence หรือ Hydro หรือว่าเป็น Hydro Cream นะคะ ก็นั่นแหละแถมไปลด สิบเปอร์เซ็นต์แถม Water Sleeping Mask ไป สี่ กระปุกจุกๆนะคะ ก็คือรวมทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ หกสิบมิลลิลิตร เกือบเท่าขนาดจริงนะคะ แต่ที่สำคัญทุกคนสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นคืออะไรรู้ปะ หลังจากที่เรา add ไลน์เข้าไปนะคะ คือต้องบอกต้องขอเน้นย้ำไว้ก่อนเลยว่าโปรนี้นะคะ เกิดขึ้นเฉพาะช่องทาง Line Official นะคะ ก็คือ laneige Chat and Shop นะคะ วิธีการก็คือ หนึ่ง ให้เรา add ไลน์เราเข้าไปเลยนะคะ เข้าไปในช่องแบบว่าอาจจะ add friend อะไรเงี้ยแล้วก็กด at sign laneige Chat and Shop นะคะ พิมพ์ตามนั้นเลย หรือว่าขี้เกียจพิมพ์กลัวพิมพ์ผิดไม่เป็นไร พี่ออยแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว กดตามลิงก์นั้นเข้าไปก็ได้นะคะ จากนั้นพอเรา add friend เข้าไปปุ๊บแล้วปุ๊บอ่ะแล้วเราก็เข้าไปในหน้า แล้วมันก็จะเด้งเข้าไปในหน้าหลักใช่ไหมพอในหน้าหลักข้างล่างมันก็คือจะมีเป็นแบบว่าเป็นภาพอยู่นะคะ เป็นภาพโปสเตอร์เขียนว่าเป็นแบบว่า clearance sale นะคะ ให้กดเข้าไปปึ้ง หลังจากนั้นนะคะ ขอเชิญดื่มด่ำกับความฟินได้เลย เพราะว่าไอเทมคือแบบลดเยอะมาก คือนอกจากตัวตระกูล Water Bank อย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังไปแล้วนะคะ cushion ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่ออยเหลือเท่าไหร่ประมาณ เจ็ดร้อยป่ะ
ใช่ค่ะ ประมาณ
เออแบบห้าร้อยเจ็ดร้อยอะไรเงี้ยก็มีประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เนี่ยลองเลื่อนๆไปดูนะคะ คือแบบกรุบมากแล้วสามารถกดซื้อได้เลย หรือถ้าเกิดว่ามีคำถามก็สามารถแบบว่าแชทคุยกับพนักงานได้เหมือนกัน อันนี้แล้วแต่อะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาทำการเขาจะอยู่ที่ประมาณ สิบโมงถึงสองทุ่มนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากซื้อหลังจากนั้น มันก็จะมีระบบ auto ให้เรากดซื้อได้นะคะ อะไรประมาณนั้นเหมือนมีอ่ะพี่ออยว่าไงคะมีคำถาม
cushion เหลือเจ็ดร้อยห้าสิบจากพันห้าค่ะ
ค่ะแต่จริงๆ cushion มีหลายตัว ตัวที่พี่ออยอ่านน่าจะเป็นตัว anti aging หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่จากจากเจ็ดร้อยห้าสิบเหลือพันห้าเอ้ยจากไอ้จาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหลือ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ก็คืออันนั้นคือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไง ก็จัดไป บางตัวก็ เจ็ดร้อย บางตัวก็ แปดร้อย หรืออะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ไหนๆเราพูดถึงตัวแบบพวก water sleeping mask พวก water bank ตระกูลนี้ไปแล้วนะคะ มีอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าเด็ดมากชอบมากอยากแนะนำจริงๆ ก็คือตัวแบบ lip sleeping mask ตัวสีชมพูน้องเบอร์รี่อะ lip sleeping mask ตัวนั้นคือดีมากดีกรุบมากแล้วลดราคาเหลือแบบกระปุกเล็กนะแปดอันนี้น่าจะเป็น แปด กรัมปะไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อันนี้ลดเหลือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ซึ่งแบบตัวนี้นะคะ คือพูดเลยคือจิจี้มีที่บ้าน มีที่บ้านแล้วแบบหลังจากนั้นก็หายไปเลย คือแบบคนที่บ้านเอาไปแล้วคือยืมเรายึดเลยจ้า คือใช้ดีมากนางไม่ขึ้นอีกเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ใครรู้จักกันนางฝากไปบอกนะคะ ว่าตอนนี้ลดอยู่กดซื้อได้แล้วนะคะ เอามาคืนได้แล้ว <laughs> เพราะว่าแบบเฮ้ยแต่ใช้ดีจริงๆ คือถึงเขาจะชื่อว่าเป็น lip sleeping mask ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เฉพาะกลางคืนอย่างเดียวนะ คือจี้ใช้ตอนเช้าแบบใช้ตลอดวันก็ได้ ใช้ช่วงก่อนแบบว่าก่อนแต่งหน้า ระหว่างที่แบบโอเคเราแบบเราเตรียมผิวเสร็จแล้วนะ แล้วเราก็โบก lip sleeping mask ลงไปแล้วเราก็แต่งหน้า แล้วพอเราแต่งเสร็จมันซึมเข้าไปนะปรับดีงามมาก ปากอวบอิ่มและก็ร่องตื้นขึ้น เพราะเพราะว่าเมื่อปีก่อนเราเคยไปที่ช็อป Laneige นะคะ ที่อยู่ตรงเซ็นเตอร์พอยต์อะที่สยาม ก็คือแบบว่าตอนนั้นเขามีแบบว่ามีบริการแบบว่าสครับปากนั่นนี่มีแบบทำความสะอาดแล้วก็โบกอันนี้ลงไปเฮ้ยแบบคือแบบจริงๆ ใช้ดีใช้ฟินมากนะคะ นั่นแหละประมาณนั้นแล้วก็มีอะไรอีกเยอะเลย แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าโปรมีถึงแค่วันศุกร์นี้เท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครเป็นสาวกอยู่แล้วนะคะ จัดไปเลยราคานี้คือแบบเอาพูดตรงๆ ราคานี้ก็แบบราคา friendly มาก แบบซึ่งซื้อในนี้ รอที่บ้านเขาไปส่งสวยงามทุกอย่างคือแบบว่าสบายๆ และราคาคือแบบราคาน่ารักมากจริง ประมาณนั้นนะคะ ก็จริงๆเราก็นี่เราไปกินกี่นาทีแล้วพี่ออย
ตอนนี้สามสิบห้านาที
สามสิบห้า นาทีนะคะ ทุกอย่างก็แบบมีความรวบตึงมากเลย <laughs> วันนี้ก็นะคะ โดยรวมก็ประมาณนี้นั่นแหละหลักๆเลยที่เราอยากจะพามาดูนะคะ ก็เนี่ยแหละมาเน้นย้ำนะคะ เรื่องไอเทม ไอเทมเติมความชุ่มชื้นนะคะ ที่เป็นแบบที่ยืนหนึ่งที่ขายดีนะคะของ laneige ก็คือตัวเอ่อตัว Water Bank นะคะ ก็คือวันนี้ที่เราพามาดูก็คือเป็นตัว Hydro Essence กับ Hydro Cream นะคะ ก็อยากใครที่ใช้อยู่แล้วเนี่ย คือต้องรู้อยู่แล้วแหละว่าเฮ้ยแบบมันแบบมันแซบยังไงดียังไงหรืออะไรอย่างนี้นะคะ หรือใครที่อยากลองจริงก็ไปลองที่เคาน์เตอร์ได้นะอะไรเงี้ยก็ทุกสาขาเขาก็มีหมดนะคะ แล้วก็แต่โปรเนี่ยสิโปรแซบมากนะคะ ก็ฝากเอาไว้แล้วกัน แต่เกิดขึ้นเฉพาะที่ไลน์เท่านั้นนะคะ แล้วก็ มีอยู่ สาม วันก็คือ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปดูกันแล้วกัน ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเขาก็เรียกว่าอะไรอ่ะ คืออารมณ์แบบว่าดูแลผิวนะคะ อย่าลืมว่าความชุ่มชื้นคือปัจจัยหลักนะคะ ของการมีผิวสุขภาพดี และเป็นเป็นปัจจัย และการขาดความชุ่มชื้น คือปัจจัยหลักคือหรือเป็นสาเหตุหลักของปัญหาผิวทั้งหลายทั้งปวง เพราะฉะนั้นนะคะ ให้ทุกคนดูแลความชุ่มชื้นนะคะ ให้กับตัวเอง อย่าปล่อยให้ ถ้าเกิดว่าตัวเองกระหายเมื่อไหร่ เราต้องเติมเต็มนะคะ ด้วยน้ำ ถ้าผิวเรากระหายน้ำเราก็ต้องเติมด้วย water bank แต่ถ้าเกิดว่าแบบแล้วส่วนที่เหลือนะคะ ก็วิ่งออกไปใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่อะไรประมาณนั้นนะคะ โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้นะคะ ก็ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ดูกันติดตามกันนะคะ อยากจะดูอะไรยังไงก็ request กันมาได้ หรือว่ามีคำถามอะไรมาเขียนไว้ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ หรือว่า แชร์ประสบการณ์ เฮ้ยใช้แล้วแบบเฮ้ยแซบตัวนั้นดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาบอกมาเล่าให้ฟังกันได้นะคะ แล้วเร็วๆนี้มีอะไรแซบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาให้ดูอีกนะคะ แต่ครั้งนี้นะคะ โปรแซบจริงๆ จัดไป แล้วพูดเลยเดี๋ยววันจันทร์เราจะมีไปอัปเดตแบบว่า นั่นนะโปรมันจะหมดก่อนด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นนะคะ ต้องรีบ โอเคค่ะ งั้นวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันไปก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ